สวัสดีครับ จากกรณีที่มีเรื่องดราม่าเกี่ยวข้องกับแพทย์ใช้ทุนนะครับที่เมืองไทยนะฮะ ก็มีคนสอบถามมาว่าเอ๊ะระบบการแพทย์ที่ประเทศไทยระบบสาธารณสุขเนี่ยมันมีความแตกต่างจากที่อเมริกาอย่างไรนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังกันเลยนะครับในทั้งมุมมองของคนไข้แล้วก็มุมมองของแพทย์นะครับว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ผมจะเริ่มต้นจากมุมมองของคนไข้ก่อนนะครับว่าที่นี่เนี่ยเวลาที่เราหาหมอเราต้องทำยังไงบ้างนะครับจริงๆเรื่องนี้ผมเคยเล่าไปบ้างแล้วล่ะครับแต่ว่าวันนี้ก็อยากจะเอามาเล่าแล้วก็เปรียบเทียบกันให้ดูเลยนะครับว่ามันแตกต่างอย่างไรกับประเทศไทยนะครับ คนไข้ที่นี่เนี่ยนะครับ อยู่ๆจะไปหาหมอเลยเนี่ยมันไม่ได้นะครับคือเราต้องทำนัดก่อนนะฮะไม่ว่าจะเป็นหมอประจำตัวหรือว่าจะเป็นคุณหมอเฉพาะทางนะครับเราก็จะต้องมีการทำนัดก่อนเสมอนะครับเราเดินเข้าไปเนี่ยไม่ได้เจอแน่นอนนะครับอย่างคลินิกของผมเองก็เหมือนกันถ้าเกิดคนไข้เดินมาที่โรงพยาบาลแล้วอยากเจอเนี่ยเจอไม่ได้นะครับอ่าเจอไม่ได้นะครับดังนั้นเราก็ต้องมีการทำนัดอย่างอย่างดีก่อนนะ ทีนี้ในกรณีที่มีความเร่งด่วนฉุกเฉินนะครับถ้าเร่งด่วนถึงแก่ชีวิตอันนี้แน่นอนว่าจะต้องไปห้องฉุกเฉินนะครับอันนี้เป็นปกติแต่ว่าค่าใช้จ่ายของมันเนี่ยมันก็จะสูงกว่าในกรณีอื่นๆนะครับยกตัวอย่างว่ามันสูงแค่ไหนนะครับ เพื่อนผมเนี่ยนะครับเคยโดนแก้วบาดที่มือนะครับก็เป็นแผลลึกสักประมาณสักแผลยาวสักประมาณสามเซนติเมตรนะครับไม่ได้ลึกอะไรมากมายนะครับไม่ได้มีปัญหาโดนเส้นเอ็นหรือเส้นประสาทเส้นเลือดแต่อย่างใดนะครับก็ไปห้องฉุกเฉิน รอสามชั่วโมงกว่าจะได้เย็บแผลแล้วก็เย็บอยู่แค่สามเข็มแล้วก็เสร็จนะครับรู้ไหมครับว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายนะครับ เกือบ สองหมื่น บาท แพงมากเลยนะครับเกือบ สองหมื่น บาทแค่นั้นเองนะครับเย็บสามเข็มแล้วก็รอสามชั่วโมงแล้วก็ได้ยาไม่กี่อย่างแพงมากนะครับดังนั้นเนี่ยที่นี่คือจำเป็นจะต้องมีประกันเสมอเลยนะครับไม่ว่าท่านจะมาที่อเมริกาแบบชั่วคราวมาเที่ยวหรือว่ามาเรียนหรือว่ามาอยู่ระยะยาวอันนี้ต้องมีประกันเสมอไม่ฉะนั้นท่านจะหมดตัวได้นะครับแล้วก็สาเหตุหนึ่งซึ่งคนอเมริกันเนี่ย มีปัญหาทางด้านการเงินนะครับหรือบางทีถังแตกเนี่ยก็เพราะว่าต้องเอาเงินไปจ่ายค่าประกันนี่แหละครับนะมันก็มีมาแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติไม่ได้เร่งด่วนขนาดถึงแก่ชีวิตได้หรือว่ามีเลือดตกยางออกที่รุนแรงเนี่ยนะครับแต่ว่ามันก็ด่วนพอสมควรนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราติดโควิดขึ้นมาแต่อาการยังไม่รุนแรงนะครับหรือว่าเรามีอาการท้องเสียฉับพลันอันเนี้ยเราสามารถที่จะไปหา อันนึงได้เราเรียกว่า urgent care นะครับ urgent care เนี่ยก็คือเราจะไม่ได้พบหมอประจำตัวของเรานะครับแต่ว่ามันจะเป็นศูนย์ซึ่งมีการตรวจโรคพวกนี้นะครับโดยคนที่ตรวจโรคเนี่ยหลายๆ ครั้งนะครับจะไม่ได้เป็นหมอนะครับจะไม่ได้เป็นหมอ ที่อเมริกาเนี่ย มีสองตำแหน่งเพิ่มขึ้นมานอกเหนือจากหมอนะครับ ตำแหน่งแรกคือ nurse practitioner เป็นพยาบาลซึ่งมีการเรียนต่อเฉพาะทางเพื่อที่จะสามารถตรวจอะไรบางอย่างได้นะครับ เช่นถ้าเกิดว่าเราเรียนมาทางด้านของการตรวจปฐมภูมินะครับ primary care พวกนี้เนี่ยเขาก็จะเรียนเพิ่มมาทางด้านนี้โดยเฉพาะ แล้วตำแหน่งที่สองก็คือ physician assistant นะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งผู้ช่วยแพทย์ แต่ว่าผู้ช่วยแพทย์ในที่นี้เนี่ยก็คือสามารถทำตัวเหมือนแพทย์ได้เลยนะครับ แล้วก็ในบางรัฐเนี่ยเขาสามารถที่จะสามทำทุกอย่างได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีแพทย์เป็นคนคุมเลยนะครับ แต่บางรัฐก็ไม่ได้นะครับ อย่างรัฐที่ผมอยู่แมสซาชูเซตส์เนี่ยยังมีความจำเป็นที่จะต้องทำงานภายใต้การดูแลของแพทย์อยู่นะครับ แต่บางรัฐเนี่ยไม่ต้องนะครับ ส่วนใหญ่แล้วใน urgent care เนี่ยจะมีแพทย์ดูแลอยู่คนหนึ่งนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นตลอดเวลานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น nurse practitioner กับ physician assistant เป็นคนตรวจให้เรานะครับ แล้วก็แน่นอนว่าถ้าเราไปอะไรที่เร่งด่วนแบบนี้ ค่าใช้จ่ายมันก็จะสูงกว่าในกรณีทั่วไปนะครับ อ่ะมาพูดถึงว่าแล้วระบบการหาหมอที่เนี่ยรวมทั้งประกันมันเป็นยังไงบ้างนะครับ แน่นอนอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นนะครับ ถ้าไม่มีประกันมันลำบากมากนะครับ เพราะว่ามันแพงมากนะฮะไม่ว่าจะหาหมอด้านไหนก็แพงหมดเลยนะครับ แล้วประกันทีนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า เออเป็นประกันชั้นดีหรือชั้นธรรมดานะครับ แน่นอนว่าถ้าประกันชั้นดีมันก็ต้องแพงนะครับ แล้วถ้าเป็นกรณีนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะไปหาหมอปกติของเราได้ หรือเราต้องการที่จะไปหาคุณหมอเฉพาะทางได้ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีการส่งตัวจากหมอประจำตัวของเรานะครับ อันนี้คือในกรณีที่ประกันราคาแพงนะครับ แต่ถ้าเป็นประกันทั่วไป เรามีความจำเป็นจะต้องไปเจอคุณหมอประจำตัวเราก่อนนะครับ แล้วถ้าคุณหมอประจำตัวเราเขาคิดว่าเราจำเป็นจะต้องเจอคุณหมอเฉพาะทางเขาก็จะส่งตัวไปอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ฉะนั้นท่านก็จะต้องเสียเงินเองซึ่งมันแพงนะครับ อ่าดังนั้นต้องทำนัดก่อน แล้วมันขึ้นอยู่กับประกันของท่านนะครับ ว่าจะต้องจ่ายแค่ไหน แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเป็นประกันราคาแพงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะครอบคลุมให้ซะทุกอย่างนะครับ แต่ว่าถ้าประกันราคาไม่แพงเนี่ยบางทีนะครับ เราก็จะมีข้อเสียเปรียบบางอย่าง เช่นว่า เราอาจจะต้องจ่ายเงินจำนวนหนึ่งก่อนแหละนะครับจะต้องสำรองสำรองจ่ายไปก่อนเขาถึงจะจ่ายเราทีหลัง หรือบางกรณีคือจำเป็นจะต้องจ่ายเงินเกินจำนวนที่เขากำหนด เช่นอ่ะสามหมื่นบาท ห้าหมื่นบาท แล้วถ้าเกิดอะไรที่มันเลยไปจากนั้น ประกันเขาถึงจะจ่ายให้นะครับ ก็จะเป็นทำนองนี้เหมือนกันนะครับที่ประเทศไทยก็มีส่วนคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้ หลังจากที่เรารู้เรื่องประกันไปคร่าวๆแล้วเนี่ย เวลาเราไปหาหมอเราก็ต้องมีการทำนัด เออแล้วเวลาเรารับยาล่ะยังไงนะครับ เวลาเรารับยาเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วที่ประเทศไทยเนี่ยเวลาไปหาหมอที่คลินิก หรือไปหาที่โรงพยาบาล เราก็มักจะได้รับยาจากที่โรงพยาบาลที่คลินิกเลยถูกไหมครับ ที่อเมริกาไม่ใช่ครับ เราจะไปรับยาข้างนอกกัน ส่วนใหญ่จะมีการส่งตัวยาเนี่ยนะครับ ส่งชื่อยาไปที่อื่น เช่น มีร้านขายยาชื่อ ซี วี เอส Walgreens นะครับ หรือว่าร้านขายยาอื่นๆอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะมีการส่งไปตามนั้น ซึ่งคนไข้ก็จะต้องไปที่นั่นเพื่อไปรับยา คนไข้ที่รับยาจากตัวโรงพยาบาลมีไหมมีแต่มันไม่ค่อยเยอะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็จะแตกต่างจากประเทศไทยซึ่งเวลาที่เราไปรอรับยาเนี่ย จะเห็นไหมครับว่าเราต้องนั่งรออยู่ตั้งนานโดยเฉพาะโรงพยาบาลรัฐบาลโอ้โหนั่งรอบางทีเป็นชั่วโมงเลยกว่าเราจะได้ยานะครับแต่อันนี้ก็คือเป็นนกลไกอันแยบคายที่อเมริกาเนี่ย มีการกระจายการรับยาไป ไว้ที่ส่วนต่างๆทำให้ไม่ต้องมาแออัดอยู่ในบริเวณที่เดียวนะครับดังนั้นอันนี้ที่อเมริกาก็มักจะเป็นเช่นนี้นะครับถ้าใครมาหาหมอที่นี่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าถ้าท่านไม่ได้ยาเวลาที่มาหาหมอเนี่ยก็มันเป็นเพราะว่าแบบนี้นะครับเขาส่งไปที่อื่นแทนท่านก็ต้องไปรับจากที่อื่นก็มีเหมือนกันนะครับ อ่า นอกเหนือจากนี้เรื่องของการหาหมอฟันอ่าอันนี้ อันนี้สำคัญนะครับเพราะว่า อ่าอันนี้บอกเป็นทริคเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับถ้าจะหาหมอฟันที่อเมริกานะครับ ดีที่สุดพยายามหาหมอที่จบจากเอเชียมานะครับเขาจะดูแลที่ดูแลได้ดีกว่านะครับในความเห็นของผมแล้วก็มีการดูแลช่องปากช่องฟันอะไรพวกนี้ได้ละเอียดละออมากกว่านะครับ มันจะมี หมอต่างประเทศนะครับที่จบอเมริกาเนี่ยบางหลายๆคนก็เก่งนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่บางทีเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีการฟ้องร้องกันค่อนข้างที่จะสูงบางครั้งเราเจอความผิดปกติในช่องปากเรามีเหงือกร่นไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะแนะนำว่าควรจะต้องรักษาไม่ฉะนั้นมันจะเกิดปัญหาต่างๆตามมามากมายนะครับซึ่งเอาจริงๆไอ้ของพวกนั้นน่ะเราปล่อยไว้มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นหลายครั้งแล้วนะครับดังนั้น ส่วนตัวผมผมกลับไปทำฟันที่ประเทศไทยผมไม่ได้ทำที่นี่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครจะทำที่นี่ก็ต้องดูไว้ด้วยนะครับต้องดูว่าเออประกันของเราครอบคลุมไหมอะไรอย่างนี้นะครับไม่ฉะนั้นก็จะมีปัญหาได้นะฮะ เวลาไปหาหมอคนไข้เนี่ยจะนั่งอยู่ในห้องตัวเองแล้วคุณหมอเขาจะเคาะประตูเข้ามาตรวจเรานะครับมันจะตรงกันข้ามกับประเทศไทยที่ หมอนั่งอยู่ในห้องแล้วก็คนไข้ก็เคาะเข้ามาในห้องหมอนะครับดังนั้นมีหลายคนสงสัยว่าเออออฟฟิศที่ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับผมตรวจคนไข้ตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับออฟฟิศก็คือออฟฟิศนะครับห้องตรวจคนไข้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งเพราะว่าที่เนี่ยห้องออฟฟิศของหมอเนี่ยมันไม่ได้เอาไว้ตรวจคนไข้อาจจะแตกต่างจากที่ประเทศไทยซึ่งออฟฟิศที่หมอทำงานก็คือเป็นห้องตรวจคนไข้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะแตกต่างกันไปบ้างนะครับ อย่าลืมนะครับเรื่องประกัน สำคัญมากถ้าท่านไม่มีประกันนะแล้วมาป่วยเอาที่นี่นะโอ้โหหัวโตแน่นอนเพราะว่ามันมันราคามันแพงเราก็โหดและที่สำคัญคือไม่ได้แปลว่าท่านจะรอไม่นานนะครับที่อเมริกานี้ก็รอนานเหมือนกันนะครับอ่าบางบางอย่างก็ไม่แพ้ประเทศไทยเลยเช่นกันนะครับอันนี้คือในกรณีของคนไข้เวลาที่มาหาหมอมันไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับเหมือนเมืองไทยซึ่งแบบว่า ถ้าเราป่วยวันนี้เราไปที่โรงพยาบาลเราจะหาหมอได้ทันทีอ่าอย่างนั้นนะหรือว่าเราป่วยแล้วก็ไปห้องฉุกเฉินก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ที่อเมริกามันไม่ได้นะครับหรือถ้าท่านอยากจะมาห้องฉุกเฉินจริงท่านก็ต้องแน่ใจว่ามันฉุกเฉินจริงเพราะว่าอะไร เพราะว่า ถ้าท่านไม่มีประกันราคามันจะแพงกว่าปกติ แล้วต่อให้ท่านมีประกัน ห้องฉุกเฉิน ราคามันก็จะสูงกว่าปกติทำให้ยังไงท่านก็จะต้องสำรองจ่ายไปมากกว่าในกรณีปกตินั่นเอง ดังนั้นมันจะเป็นการบังคับไกลๆเลยว่าจะต้องด่วนจริงถึงมาโรงพยาบาล ไม่ฉะนั้นท่านก็จะต้องเสียเงินเพิ่มขึ้นไปเองนะครับ ท่านเสียเงินเพิ่มเพื่อต้องการความเร่งด่วนในการดู ซึ่งผมมองว่ามันเป็นเหตุผลที่ดีนะครับ แล้วที่ประเทศไทยควรจะเป็นแบบนี้ซะด้วย เพราะว่าถ้ามันไม่ด่วนอย่างเงี้ยแล้วมาโรงพยาบาลห้องฉุกเฉินก็เต็ม พอเต็มเสร็จปุ๊บ หมอที่จะต้องไปดูคนไข้ที่มันหนักจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้ไปดูนะครับ แล้วแถมบางครั้งคนไข้ที่ไม่หนัก พอรอนานก็จะบ่นโวยวายขึ้นมาทำให้เกิดปัญหาต่างๆที่ออกมาทางโซเชียลให้เราเห็นอยู่เรื่อยๆนะครับ อันนั้นก็จะแย่ใหญ่นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูในกรณีของหมอบ้าง เพราะว่า ก็คงจะเห็นดราม่าที่เอ๊ะถ้าเราจบไปเราต้องใช้ทุนอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ ที่อเมริกามีใช้ทุนมีอะไรไหม บอกเลยครับ อเมริกาไม่มีใช้ทุนแต่มันก็มีปัญหาอย่างอื่นเหมือนกันนะครับ อเมริกาเนี่ยเราจะต้องเรียนจบปริญญาตรีมาก่อนนะครับ แล้วก็มันไม่ได้กำหนดด้วยว่าจะต้องเรียนปริญญาตรีสาขาอะไรก่อนที่จะมาเรียนหมอ แต่ว่าจะต้องมีวิชาบังคับบางวิชาที่เราจำเป็นจะต้องเรียนเพื่อที่จะมาต่อหมอนะครับ แล้วก็เรียนหมออีก สี่ ปีนะครับ สี่ ปีนี้ คนอเมริกันส่วนใหญ่ที่เรียนหมอเนี่ยนะครับ จะต้องกู้เงินเรียน จะต้องกู้เงินเรียนนะครับ ฟังไม่ผิดจะต้องกู้เงินเรียนนะ เพราะว่าอายุ สิบเจ็ด ที่เนี่ยนะครับเขาก็จะแยกบ้านออกจากพ่อแม่ละไปอยู่ด้วยตนเองแล้วนะครับ จะแตกต่างจากประเทศไทยซึ่ง สิบเจ็ด สิบแปด นี่ยังอยู่กับพ่อแม่บางทีอายุเยอะกว่านั้นก็ยังอยู่กับพ่อแม่แล้วก็พ่อแม่ดูแลนะครับ แต่ที่นี่ไม่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเงินทุกอย่างจะต้องหาเองนะครับ คือไปทำงานพิเศษเองทำงานเสิร์ฟอาหารทำงานห้องสมุดหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องหาเงินเองหมดนะครับ ดังนั้นเขาก็จะต้องกู้เงินนะครับ แล้วเงินที่กู้นี่ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ เป็นหลักสิบล้านบาทนะครับ ซึ่งพวกนั้นอ่ะ พอจบหมอไปทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะต้องกู้เรียนไปเรื่อยๆ แล้วก็จะต้องหาเงินมาชดใช้นะครับ ดังนั้นการใช้ทุนก็คือการใช้ในสิ่งซึ่งเขากู้มาเพื่อไปเรียนนะครับ จะไม่ได้ใช้ให้กับอย่างอื่นนะครับ เขาไม่มีต้องไปอยู่ต่างจังหวัดไป ทำอะไรใช้ทุนอย่างนั้นแบบนั้นนะครับ จะแตกต่างจากประเทศไทยในตรงนี้นะครับ ทีนี้ มันก็มีโปรแกรมพิเศษก็คือว่าหลังจากที่เราจบมัธยมหกที่นี่เรียกเป็นเกรดสิบสองนะครับ ก็คือมันจะมีโปรแกรมพิเศษคือสามารถที่จะเรียนต่อหมอได้เลยนะครับ เป็นแบบหกปีเหมือนประเทศไทย แต่ว่า มันมีเฉพาะบางรัฐแล้วมันก็แพงกว่าหมอแบบทั่วไปประมาณสักห้าเท่าถึงสิบเท่านะครับ ห้าเท่าก็ห้าสิบล้านบาทแล้วครับนะ แล้วถ้าสิบเท่าละร้อยล้านบาทโอ้โห ถ้าไม่รวยจริงมันเรียนไม่ได้เลยนะครับ บางเออแต่บางที่มันก็ถูกกว่านั้นนะครับ แต่ว่าเรียนหกปีนี่มันแพงซะส่วนใหญ่นะครับ นั้นก็ต้องรู้ว่าเอ้ยท่านจะมาเรียนยังไงนะครับ พวกนี้บางที หมอที่เขาจบมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มันมันก็มีหลากหลายนะครับ คนที่เขาจบมาส่วนใหญ่จะมีความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างที่จะสูง เนื่องจากว่าหลายคนเนี่ยจบปริญญาตรีมาแล้ว บางคนไปทำงานมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นโลกมาเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่สูงกว่าหมอที่ไทยค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ เมื่อเมื่อที่ผมมาที่นี่ใหม่ๆ ผมก็เจอแบบนี้นะครับ อ่าทีนี้สมมุติว่าเออแล้ว หมอพวกนี้เขาเข้ามาเรียนแล้วยังไงต่อนะครับ ก็ ในขั้นตอนการเรียนของเขาเนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญมากๆนะครับ ไม่ว่าเขาจบไปแล้วหรืออยู่ตอนไหนก็ตาม เขาจะมีข้อกำหนดชัดเจนเลยนะครับ ว่าห้ามทำงานเกินเท่านี้ชั่วโมง ห้ามเกินนะครับ ก็จะมีกำหนดว่าเออวันหนึ่งอยู่เวรเท่านี้แล้ววันต่อไปต้องไปพักนะครับ ใน เฉลี่ยใน สี่ สัปดาห์จะต้องมีวันหยุดอย่างน้อย สอง ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีบอกอย่างเงี้ยชัดเจนนะครับ ถ้าผมทำงานเสร็จวันนี้ นะครับ เช่นผมออยู่เวรถึงเช้าแปดโมงเช้าแล้วผมต้องกลับบ้าน ผมก็ต้องกลับบ้านนะครับ อาจจะอยู่ต่อไม่ได้นะครับ ที่เนี่ยอย่างตอนที่ผมเป็น fellow ทำงานอยู่ใน ไอ ซี ยู ที่เนี่ยนะครับ มีวันหนึ่งผมต้องเข้าไปที่โรงพยาบาล สองสาม ครั้งนะฮะ ตอนเช้ามาถึงอาจารย์บอกเลยว่า คุณต้องกลับบ้านตอนนี้คุณอยู่ในโรงพยาบาลอีกต่อไปไม่ได้ ไล่กลับบ้านเลยครับ ถ้าอยู่ต่อเนี่ยผิดนะครับ ผิดไม่ใช่ผิดแค่ผมนะครับ อาจารย์ก็ผิดนะ โปรแกรมก็ผิดนะครับ มันทำงานไม่ได้ ดังนั้น ผมก็ต้องกลับบ้านครับ วันนั้นผมไม่ต้องดูคนไข้เลยนะครับ อาจารย์ก็ดูแทนให้นะครับ แล้วผมกลับบ้านเนี่ยคือถ้าสมมุติว่าผมง่วงนอนมากๆ แล้วรถมันบังเอิญอยู่ที่โรงพยาบาลผมขับไม่ไหวเนี่ย โรงพยาบาลก็มีบริการ ส่งกลับบ้านนะครับ คือเรียกรถแท็กซี่ให้กลับบ้านเลยนะครับ แล้วพอเรากลับบ้านวันรุ่งขึ้น เอ้ย รถเรายังอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วเราทำไงอะ โรงพยาบาลเรียกรถแท็กซี่ให้รับเราไปที่โรงพยาบาลฟรีนะครับ ทุกอย่างฟรีหมดเลยนะฮะ เขาดูแลดีขนาดนี้ เหตุผลที่เขาดูแลดีขนาดนี้ก็เพราะว่าสมัยก่อนเขาก็เหมือนเมืองไทยแหละครับ อยู่เวรกันข้ามคืนแล้วก็ไม่ได้มีวันพักผ่อน แต่มันเกิดอุบัติเหตุเพิ่มขึ้นนะครับ หมอรักษาพลาดเยอะขึ้นนะครับ หลังจากที่มีอย่างเงี้ย เวลาเรารักษาพลาด เวลาบางทีหมอขับรถชนอย่างเงี้ย ก็สูญเสียบุคลากรทางการแพทย์ไปเยอะเลย ทำให้จริงๆ ถ้าไปคิดดูเม็ดเงินกันแล้วเนี่ย ถ้าเราทำแบบเดิมเนี่ย เสียเงินมากกว่าอีกนะครับ รักษาคนไข้พลาด ก็ต้องมาแก้ไขข้อผิดพลาด ซึ่งมันใช้เงินมากกว่าเดิมนะครับ คนไข้อยู่โรงพยาบาลนานกว่าเดิม เอาแพงกว่าเดิมอีก สูญเสียหมอหนึ่งคน เฮ้ย อย่างนี้ก็ หมอคนนี้เขาเอาไปรักษาคนได้ตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วถ้าเกิดอยู่ๆ เอ่อ เราสูญเสียคนคนนี้ไปอย่างนี้ มันก็สูญเสียรายได้ทางเศรษฐกิจไปค่อนข้างที่จะเยอะ เขาคิดแบบนี้นะครับ ก็เลยทำแบบนี้ขึ้นมา ดังนั้น เวลาที่เราอยู่เวรเนี่ยก็จะมีกำหนดชัดเจนนะครับ มีข้อยกเว้นประการเดียวก็คือสมมุติผมกำลังติดพันเคสที่มีความสำคัญต่อชีวิตมากๆ เช่นผมกำลังปั๊มหัวใจอยู่เนี่ย มันเลยเวรผมไปแล้ว ผมจะหยุดปั๊มไม่ได้นะครับ ผมต้องปั๊มต่อจนกระทั่งเคสมันโอเคแล้ว เราถึงส่งต่อให้เพื่อนเรา อ่า อย่างเงี้ยทำได้นะครับ เราจะอยู่เวรเกินแบบนี้ได้นะครับ แต่นอกเหนือจากนั้นไม่ ไม่ต้องอยู่นะครับ แล้วก็ไม่ ไม่ควรอยู่ เช่นสมมุติว่า ผมอยู่จนถึงแปดโมง แล้วแปดโมงเวรมันยังยุ่งตลอดเวลาเลย มีคนไข้มาตลอดเวลา คนไข้กองกันแบบ ห้าสิบ คนเลยอย่างเงี้ย สมมุตินะ อันนี้ตัวเลขเวอร์ไปหน่อย ห้าสิบ คนมันอาจจะเยอะเกินนะ ส่วนใหญ่ก็ ห้า คน สิบ คน แล้วมันยังกองกันแล้ว ไม่มีคนดูแล ผมไม่ต้องดูแลเขาอีกเลยนะครับ ไม่สนใจด้วยว่าเขาเป็นอะไรมาหนักแค่ไหนยังไงก็แล้วแต่ ผมไม่ต้องดูตราบใดก็ตามที่มันไม่ถึงแก่ชีวิต ผมกลับบ้านเลยครับ ไม่ต้องดูเลย คนที่ต้องมาดูแทนก็คือเพื่อนผมที่ต้องมาอยู่แทนนั่นแหละครับ แต่ที่ประเทศไทยทำอย่างนั้นได้ไหมครับ ไม่ได้ คนมันไม่พอหมอมันไม่พอ พอไม่พอแล้วไงต่อนะครับ ไม่พอคนไข้รอ คนไข้รอก็ต้องหมอคนเดิมนั่นแหละครับที่อยู่ แล้วก็ดูคนไข้พวกนี้ต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีคนมารับไม้ต่อนั่นเอง ซึ่งพอมันไม่มีเนี่ย ผมคิดว่าจะต้องเป็นหน้าที่ของฝ่ายบริหารเบื้องบนที่เป็นหมอระดับสูงเนี่ยลงมาช่วยบ้างนะครับ เพราะว่าถ้าลงมาช่วยแล้ว อย่างน้อยมันจะได้แบ่งเบาภาระนะครับ แล้วผมเข้าใจนะครับว่าคุณหมอที่เป็นบริหารระดับสูงหลายคนแต่ต้องบอกนะ หลายคนแต่ก็ไม่ทุกคน บางครั้งลืมไปแล้วด้วยซ้ำไปว่าต้องดูแลเคสแบบนั้นอย่างไรนะครับอ่าต้องดูแลอย่างไรนะบางคนก็ยังมีความเข้าใจในทางด้านการแพทย์เยอะหน่อยก็อาจจะดูแลได้เพิ่มมากกว่าหน่อย บางคนก็ ไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วสิ่งหนึ่งซึ่งบั่นทอนจิตใจก็คือว่าบางครั้งเนี่ย ผู้บริหารระดับสูงนะครับ เขามักจะว่าแพทย์ใช้ทุนแพทย์ intern เอ้ยน้องทำอย่างนี้ได้ยังไงทำไมน้องไม่มีความรับผิดชอบทำไมน้องไม่เขียนประวัติให้ชัดเจนทำไมทำไมทำไมเยอะแยะไปหมด แต่ตัวเองไม่ลงมา แล้วพอตัวเองลงมาอ้าวไม่รู้อีกนะครับ บางทีทำพลาดอีกนะครับอ้าวอย่างนี้มันก็ไม่เหมาะสมถูกไหมครับอ่าดังนั้นเนี่ยผู้บริหารคนไหนรู้ตัวว่าเป็นแบบนี้นะต้องพยายามช่วยเหลือกันหน่อยนะครับ เราอยู่กันอย่างฉันพี่ฉันน้องเราไม่ได้อยู่กันในฐานะที่เป็นผู้บริหารเป็นเจ้านายกับลูกน้องเราไม่ได้อยู่กันแบบนั้นนะครับ เราทำงานกันเป็นทีมก็ต้องช่วยกันเป็นทีมแค่นั้นเองนะครับมันง่ายๆนะ อ่ะ นอกเหนือจากเรื่องของการอยู่เวรเรื่องของเวลาที่มันจำกัดอะไรแบบนี้ของที่อเมริกา มันมีอะไรของหมอที่อเมริกาที่แตกต่างไปอีกนะครับ อย่างหนึ่งซึ่งแตกต่างมากๆเลยนะครับก็คือ ในกรณีของโรงพยาบาลซึ่งมีการฝึกสอนแพทย์นะครับเขาจะมีการประเมินจากหน่วยงานกลางที่อเมริกา อ่าเป็นหน่วยงานกลางเลยนะครับหน่วยงานกลางนี้เขาจะประเมินโปรแกรมที่ฝึกสอนแพทย์ในหลายๆประเด็นประเด็นแรกเขาจะเขาถามแบบละเอียดเลยนะครับเช่นว่าถามว่า ท่านมีกี่ครั้งที่ต้องอยู่เวรเกินเวลาที่ตั้งไว้ อ่า มีกี่ครั้งไหมที่ท่านจำเป็นจะต้องทำหน้าที่ซึ่งรู้สึกเกินความลังความสามารถของท่าน หรือถูกใช้งานไปทำในสิ่งที่มันไม่ใช่หน้าที่ของท่านมันเป็นหน้าที่ยิบย่อยหน้าที่แบบเออเราต้องไปทำงานเอกสารอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่หน้าที่ของแพทย์อย่างเงี้ยนะครับมีกี่ครั้งที่ต้องไปทำแบบนั้นท่านพอใจอาจารย์ของท่านมากน้อยแค่ไหนอาจารย์ของท่านกดขี่ท่านหรือเปล่าอาจารย์ของท่านมีการ ล่วงละเมิดอะไรหรือเปล่าที่มันไม่เหมาะสมนะครับอ่ะเขาถามแบบเนี้ย แล้วก็ถามว่าเออไอโปรแกรมที่สอนท่านเนี่ยไอตัวโรงพยาบาลทั้งหมดที่มีการฝึกสอนท่านท่านพึงพอใจมากน้อยแค่ไหน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วคำประเมินเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้มันมีอีกเยอะแยะไปหมดรายละเอียดเยอะนะครับ เราสามารถที่ประเมินทุกอย่างได้ แล้วคนที่เขาเช็คเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่บอกด้วยว่าใครเป็นคนประเมิน นะครับ เขาไม่บอกมันมาจากใครไม่รู้นะครับอ่ามาจากใครไม่รู้ แล้วถ้าเกิดคนประเมินน้อยเนี่ยเขาก็จะท้วงติงมาด้วยเฮ้ยทำไมโปรแกรมของคุณเนี่ยคนถึงประเมินให้มีมี อ่าอาจจะมี resident สักสิบคนอ่าทำไมประเมินแค่สองคนไอ้แปดคนที่เหลือไปไหนนะครับเขาก็จะติงมาด้วยว่าจะต้องประเมินให้ครบไม่ฉะนั้นเนี่ยมันแปลว่าเฮ้ยท่านอาจจะไปปิดปากเขาหรือเปล่าไม่ให้เขาพูดนะครับแล้วพวกนี้มันทำออนไลน์ดังนั้นผลมันจะไม่ผ่านกับตัวโปรแกรมของท่านมันจะส่งตรงไปที่หน่วยงานกลางแล้วเขาจะประเมินเลยว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงถ้าโปรแกรมมีปัญหาก็จะให้โอกาสโปรแกรมนี้แก้ไข ถ้าแก้ไขแล้วยังมีปัญหาปิดโปรแกรมเลยครับ ปิดเลยปิดแล้วเกิดอะไรขึ้น นักศึกษาที่อยู่ในโปรแกรมนี้จะถูกถ่ายโอนไปไว้ที่อื่นหมดแล้วในโปรแกรมนั้นจะเหลือใคร ก็เหลืออาจารย์แล้วอาจารย์ทำไงกับคนไข้ก็ต้องลงไปรักษาเองไงครับนะฮะนั่นแหละครับคืออเมริกาเขาซีเรียสขนาดนี้ในแง่ของคุณภาพชีวิตของหมอที่ทำงานซึ่งผมมองว่ามันดีและสมัยก่อน ทุกอย่างเป็นเหมือนเมืองไทยครับ จริงๆเมืองไทยเนี่ยก็คืออเมริกาเมื่อห้าสิบปีที่แล้วนั่นเองนะครับ ที่ในสมัยนั้นหมอที่อเมริกายังยังเหมือนเมืองไทยยังมีการพูดเป๊ะเลยเหมือนเมืองไทยก็คือเป็นหมอ รู้ว่ามันลำบากแล้วทำไมถึงต้องมาเรียนเป็นหมอต้องเสียสละเป็นหมอจะต้องอยู่เวรให้อดทนมากมายสมัยผมยังอยู่ได้เลยนะครับสมัยคุณทำไมถึงอยู่ไม่ได้ทำไมเด็กสมัยนี้ถึงมีถามโน่นถามนี่เยอะแยะไปหมดนะครับอ้างสิทธิอันนั้นอันนี้นะครับทำไมจะต้องได้พักสมัยผมยังไม่ได้อันนั้นคือเป็นสมัยก่อนของอเมริกาซึ่งมันตรงเป๊ะเลยกับประเทศไทยในปัจจุบันนี้นะครับก็เราอยากจะเป็นเหมือนอเมริกาเมื่อห้าสิบปีก่อนหรือเราอยากจะเป็นเหมือน ประเทศชาติที่เขาเจริญเพิ่มขึ้นอันนี้ก็ต้องไปคิดเอาเองนะครับว่าเราจะทำยังไงกับประเทศชาติเรานะครับอ่า มันเป็นหน้าที่ของคนทุกภาคส่วนนะครับ ที่อเมริกาหมอเนี่ยนะครับเวลาดูคนไข้ก็จะไม่ได้ดูคนเดียวนะครับที่เมืองไทยส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นอาจารย์แล้วก็แพทย์ใช้ทุนหรืออาจารย์กับ resident หรือ fellowship อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับแล้วพยาบาลก็อาจจะตามดูคนไข้ในโดยเฉพาะใน ไอ ซี ยู แต่ที่นี่เนี่ยจะแตกต่างกันเยอะเลยนะครับ ที่นี่เราทำงานกันเป็นทีมนะฮะไม่ใช่มีแค่พยาบาลและหมอแล้วจบนะครับที่เนี่ยนักสังคมสงเคราะห์หรือ social worker เนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ แล้วก็ care coordinator ก็คือเป็นคนที่ประสานงานทุกอย่างนะครับ ถ้าเกิดคนไหนมาอ้าวไม่มีตังค์ทำไงเราก็มีนักสังคมสงเคราะห์ช่วยนะครับแล้วถ้าเอ่อคนไข้ดีขึ้นแล้วเราต้องจำหน่ายคนไข้ไปนะครับคนไข้อาจจะไม่พร้อมที่กลับบ้านเพราะว่าเฮ้ยเขาเจ็บป่วยมากจนกระทั่งเขาต้องการ การพักฟื้นบางอย่างนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับต้องไปตามที่ไหน เช่น ถ้ายังใส่ท่อช่วยหายใจเจาะคอใส่ท่อช่วยหายใจอยู่เครื่องช่วยหายใจแล้วมันยังหยุดเครื่องช่วยหายใจไม่ได้เนี่ย ถ้าเมืองไทย โอ้ร้อยทั้งร้อยต้องอยู่โรงพยาบาล แต่ที่อเมริกาไม่ต้องครับ ถ้าอาการดีแล้วเนี่ยเราส่งไป ที่อันหนึ่งชื่อว่า Long Term Acute Care Facility หรือ แอล แท็ก นะครับ ซึ่งก็จะมีหมอเป็นคนดูแล้วก็ช่วยในการหยุดเครื่องช่วยหายใจทำให้คนไข้สามารถหายใจได้เอง แล้วก็ไม่ต้องอยู่ในโรงพยาบาลอ่ามีอย่างนี้นะครับ หรือมี inpatient rehabilitation center ก็คือคนไข้ก็ไปนอนอยู่ตรงนั้นแหละนะครับ แล้วมีการฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงขึ้นมาเพียงพอต่อที่จะกลับบ้าน หรือบางคนไม่ได้ต้องการขนาดนั้น แต่ต้องการการที่มี พยาบาลมาดูอยู่เรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็น skilled nursing care facilities นะครับ บางคนก็ต้องการแค่ nursing home อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่อเมริกาก็จะเป็นการทำงานร่วมกันกับทั้งทีมเพื่อที่จะ ช่วยเรื่องภาวะพวกนี้นะครับ อันนั้นเราก็จะ มีความแตกต่างกัน ในกรณีแบบนี้เหมือนกัน เราจะไม่ได้ทำงานกันคนเดียวเราทำงานกันเป็นทีมนะ เป็นทีมเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ ที่เมืองไทยก็มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ซะทีเดียว แล้วถ้าเกิดคนไหนเคยมาดูแล ไอ ซี ยู ที่ผมอยู่ที่เนี่ยนะครับ มันค่อนข้างเป็นระบบ ไอ ซี ยู ที่ประเทศไทยที่ผมราวเนี่ยนะครับ ก็คือมีผมแล้วก็มีพยาบาลเนี่ยอย่างมากเลยแค่นั้นแหละจบแล้วนะครับ ที่นี่ไม่นะครับ ที่นี่มีใครบ้าง เรามี ทีมเลยครับอ่ะคนนี้เป็นคน present คนไข้บอกว่าเออเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนนี้ แล้วมีข้อมูลอะไรใหม่บ้าง แล้วหลังจากนั้นก็มีพยาบาลประจำตัวคนไข้ให้ข้อมูลเกี่ยวข้องกับคนไข้ได้ข้อมูลเพิ่มเติม หลังจากนั้นเราก็มาดูซิว่าเอ๊ะผลเลือดผลเอ็กซเรย์ต่างๆเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มี เภสัชกรอยู่ใน ไอ ซี ยู เลยนะครับ ก็บอกว่าคนไข้คนนี้ใช้ยาอะไรอยู่ มีการรีวิวดูยาแต่ละตัวว่ามีความเหมาะสมอะไรไหมนะครับ หลังจากนั้นก็เราก็ดูไปตามแต่ละระบบว่าเราวางแผนอะไรตรงไหนบ้าง พยาบาลก็จะมีกระดาษใบหนึ่งแล้วก็จดว่าระบบนี้เรามีวางแผนอะไรของวันนี้บ้าง เป้าหมายคืออะไรนะครับ แล้วพอทุกอย่าง ราวคนไข้คนนั้นเสร็จปุ๊บ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือพยาบาลประจำตัวคนไข้จะอ่าน plan หรือ สิ่งทุกอย่างที่เราต้องการทำในวันนี้ ให้ทั้งทีมได้ฟังว่าเราเห็นตรงกัน ถ้าเราเห็นตรงกันเราก็ทำแบบนั้น อันนี้มันเป็นการที่มีการสื่อสาร นะครับสองทางไปแล้วก็กลับด้วยนะครับทำให้เราสามารถดูแลคนไข้ได้ดีมากยิ่งขึ้น อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่สมควรทำแต่แน่นอนว่าที่ประเทศไทยมันทำได้ยากมาก เนื่องจากจำนวนคนไข้มันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ มันมี หลากหลายอย่างเลยที่เราจำเป็นจะต้องดูแลนะครับอ่ะนอกเหนือจากนี้เนี่ยที่อเมริกาก็จะมี เอ่อเรื่องของนักเทคนิคต่างๆ ซึ่งทำหน้าที่แตกต่างกันนะครับอ่าเยอะแยะไปหมดอ่าก็อาจจะแตกต่างจากเมืองไทยค่อนข้างจะมากหน่อยนะครับ และอย่างที่บอกไปก็คือมีตำแหน่ง nurse practitioner แล้วก็ physician assistant นะครับ ซึ่งพวกนี้ บางครั้งนะครับเข้ามาทำงานใน ไอ ซี ยู ได้เลย เออ แล้วมีอีกอย่างหนึ่ง มีตำแหน่งนี้เหมือนกันนะครับ nurse practitioner เนี่ยเพิ่งจะลงข่าวไม่นานนี้เองว่า สามารถผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจ ได้คนเดียวโดยที่ไม่มีหมอคุม เออ มันสุดยอดขนาดนั้นนะครับ เป็นเป็นการผ่าเข้าเส้นเลือดแดงนะครับ แล้วก็ไปใส่หัวลิ้นหัวใจเทียมทำเองตั้งแต่แรกจนจบที่เมืองไทยใครทำครับ หมอเฉพาะทางโรคหัวใจที่เกี่ยวข้องกับ intervention ทำนะครับ ที่นี่เป็นเคสแรกนะครับ ที่พยาบาลคนนั้นทำเองตั้งแต่แรกจนจบ ท่านคิดดูสิครับว่าถ้ามีตำแหน่งแบบนี้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ก็จะแบ่งเบาภาระของหมอไปได้มากมายมหาศาลเลยทีเดียว ก็ต้องลองดูซิว่าเมืองไทยเขาจะทำแบบนั้นหรือเปล่า ก็จะช่วยได้นะครับ ดังนั้นนี่ก็คือความแตกต่างของหมอที่ประเทศไทยแล้วก็หมอที่อเมริกานะครับ สำคัญสุดคือมีการประเมิน อันนี้คือประเมินแน่นอน จริงๆมันมีประเมินหลายอย่าง ประเมินตนเอง ประเมิน สามร้อยหกสิบ องศาเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็คือ ถ้าเราอยู่ในโปรแกรมซึ่งมีการเรียนการสอนเราก็จะต้องประเมินเป็นหน่วยการกลาง หน่วยงานกลางก็จะประเมินเรานะครับ เราก็โดนประเมิน โดยอาจารย์ เราก็สามารถประเมินอาจารย์ได้เหมือนกัน ถ้าอาจารย์เขาทำตัวไม่ดีอย่างเงี้ย แล้วหลายๆคนเริ่มมีการบ่นก็อาจารย์ก็จะโดนเหมือนกันนะครับ แล้วก็เราก็มีประเมินกันเอง ประเมินเพื่อนเราอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ประเมินกับพยาบาล พยาบาลก็ประเมินเรา คือต่างคนต่างประเมิน ไม่ใช่ว่าเราสามารถแก้แค้นใครก็ได้นะครับ เขาประเมินเราไม่ดีใช่ไหม เราก็จัดการเขาเลย ไม่ไม่เป็นแบบนั้นนะครับ อันที่นี่ต่างคนต่างประเมินกันเพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสได้เห็นว่า เอ้ย เรามีจุดอ่อนอะไร เพื่อที่เราจะพัฒนาตรงนั้นไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เล่ามาซะยาวนะครับ คือถ้าเกิดว่ามันอาจจะมีบางส่วนที่ผมตกหล่นไปบ้างนะครับ ยังไงถ้าสงสัยอะไรก็สอบถามมาเป็นอย่างๆไปแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ